สวัสดีครับผมNasornผมเป็นครูสอนกีตาร์แบบออนไลน์ครับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีฝึกเล่นโซโล่กีตาร์สำเนียงพิณเพลงนะหน้าทองนะครับแน่นอนครับสำหรับคนที่มาดูเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือใหม่หรือคนที่ยังเล่นกีตาร์ไม่เป็นแล้วก็อยากเล่นโซโล่ให้เป็นนะครับคลิปนี้ช่วยตอบโจทย์ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนเดี๋ยวผมจะปรับพื้นฐานวิธีการฝึกให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราปรับพื้นฐานการอ่านจังหวะ4สัดส่วนแล้วก็ต่อด้วยวิธีการอ่านแท็บนะครับวิธีอ่านจังหวะ4สัดส่วนก็จะมี3วิธีหลักๆนะครับวิธีแรกก็คือการสร้างทักษะตบจับจังหวะตรงนี้จะต้องเข้าใจก่อนว่าการอ่านจังหวะทางดนตรีในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการตบจับจังหวะก็คือตบลงแล้วก็ยกขึ้นนะครับเราจะใช้เท้าตบหรือว่าใช้มือตบแบบนี้ไปก่อนก็ได้เพื่อสร้างความเข้าใจวิธีการตบยกอย่างสม่ำเสมอนะครับวิธีฝึกสร้างทักษะแบบที่2ก็คือการสร้างทักษะการนับจังหวะนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีฝึกที่3ก็คือนำเอาทั้ง2วิธีก็คือวิธีที่1กับวิธีที่2มาฝึกใช้กับเมโทรนอมเพื่อควบคุมจังหวะแล้วก็พัฒนาความสม่ำเสมอให้เกิดทักษะที่เรียกว่า sense วิธีการฝึกตบจับจังหวะผมจะใส่ภาพสัญลักษณ์แสดงสัดส่วนจังหวะของจังหวะที่1ถึงจังหวะที่4ให้ดูด้านบนนี้นะครับให้สังเกตภาพนะครับในจังหวะที่1มันจะมี4สัดส่วนใน4สัดส่วนนี้เราจะต้องตบลงในจังหวะที่เรานับ one e แล้วก็ยกขึ้นในสัดส่วนที่นับ and a พอเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับจังหวะที่2ก็ทำแบบเดียวกันก็คือ two e and a three e and a four e and a วิธีการฝึกตบแล้วก็ยกให้ตรงสัดส่วนนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่ละเอียดอ่อนก็คือตอนที่เรานับ one ให้เราตบมือลงไปโดนหน้าตักลองทำตามดูนะครับตบมือลงไปให้โดนหน้าตักในจังหวะที่เรานับ one เราลองเปลี่ยนจากนับเป็นพูดว่าตบเปรียบเทียบว่านับเป็น one แบบนี้เห็นไหมครับแค่เอาคำสองคำมาเปรียบเทียบเพื่อให้เราเนี่ยมีความเข้าใจว่าตอนที่เรานับจังหวะที่1ก็คือ one ก็คือการตบมือลงไปนั่นเองนะครับและให้เราพูดคำว่า e ก็คือสัดส่วนที่2ของจังหวะตบนั่นเองคราวนี้จังหวะยกให้เรายกขึ้นทำความเข้าใจด้วยวิธีการเดียวกันก็คือเปรียบเทียบคำว่ายกเป็น and ยกหรือ and แบบนี้นะครับมือจะขึ้นลอยขึ้นจากหน้าตักในสัดส่วนที่นับ and พอดีก็คือยกขึ้นพอดีแล้วก็ค้างไว้หรือว่าจะยกขึ้นอีก step หนึ่งเรียกว่า a แล้วค่อยไปจังหวะที่2ก็คือ two e and a three e and a four e and a จุดสังเกตก็คือตอนที่เรานับ one e ตอนที่นับ e ยังไม่ต้องขยับมือก็คือพักมือลงไปเลยแล้วเราจะยกขึ้นมาในสัดส่วน and พอดีคราวนี้พอเราตบจับจังหวะแล้วก็นับจังหวะได้แล้วนะครับเราก็ลองมาฝึกกับเมโทรนอมดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเมโทรนอมให้ดูนะครับในการตั้งค่าเพื่อฝึกการอ่านจังหวะแล้วก็สร้างทักษะการจับจังหวะ4สัดส่วนนะครับมันจะมีการเปิดไกด์ให้เป็นเขบ็ต2ชั้นแล้วก็จะมีการกดปรับตำแหน่งจุดเพื่อให้เกิดเสียงเน้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ one e and a two e and a three e and a four e and a ในความเร็วที่ผมแนะนำก็คือ 45 bpm ในความเร็วเริ่มต้นนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็ควบคุมการฝึกทักษะได้ดีกว่าความเร็วอื่นๆนะครับ คราวนี้เราเปิดเมโทรนอมแล้วให้เราฝึกด้วยวิธีการหลับตาฟังเสียงติ๊กตอกตอกตอกอันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับสำคัญมากก็คือเราฝึกตั้งสมาธิแล้วก็จับจังหวะเสียงก่อน ยังไม่ต้องตบนะครับ หลับตาแล้วก็นับติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกพอเราเข้าใจเสียงแล้วก็ความสม่ำเสมอแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a one เอาละครับ ความเร็ว 45 bpm เราจะกำหนดการหายใจ ด้วยวิธีหายใจเข้าในสัดส่วนของจังหวะที่ 4 ก็คือเวลาที่เรานับ four e and a หายใจเข้าไปเลยนะครับ พอเรานับ a เสร็จแล้วเนี่ยเราหายใจเข้าเพื่อไปลงในจังหวะที่ 1 ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องฝึกระบบการหายใจเพื่อให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาการนับจังหวะได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ลงตัวนะครับ คราวนี้พอเราเข้าใจความสม่ำเสมอของเมโทรนอมแล้วให้เราฝึกนับแล้วก็ตบจับจังหวะไปด้วยกัน one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a one เอาตามนี้เลยนะครับ 3 วิธีฝึกสร้างทักษะนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้เรามีความเข้าใจในเรื่องของการอ่านจังหวะ จับจังหวะ สามารถนำเอาวิธีการฝึกนี้ไปเพิ่มทักษะด้วยการฝึกตบจับจังหวะฝึกนับกับเมโทรนอมนั่นเอง โดยการพัฒนาความเร็วเมโทรนอมถ้าเราฝึก 45 bpm ได้แล้ว พัฒนาต่อยอดจากนั้นก็คือ 46 bpm พัฒนาไปจนถึง 65 bpm ที่เป็นมาตรฐานสำหรับมือใหม่ แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปจนถึง 75 หรือว่า 80 bpm ที่เป็นมาตรฐานสากลสำหรับคนที่ต้องการฝึกอย่างจริงจัง แล้วก็พัฒนาทักษะให้เป็นมาตรฐานสากลเลยนะครับ เอาละครับ 3 step วิธีการฝึกอ่านจังหวะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีฝึกแกะตามแท็บหรือว่าภาพสัญลักษณ์แท็บประกอบเดี๋ยวผมขึ้นแท็บประกอบให้ข้างบนนะครับ ผมก็แบ่งเป็น 3 step วิธีการฝึกพัฒนาการอ่านแท็บไว้ให้แบบชัดเจนเลยนะครับ step ที่ 1 ก็คืออ่านตำแหน่งที่เล่น สังเกตบนแท็บนะครับ มันก็จะมีตัวเลขที่มันทับกับเส้นของแท็บในเส้นต่างๆ สายของแท็บก็คือสายที่ 6 สังเกตที่ไฟกระพริบนะครับ มันก็คือสายด้านล่างสุดนะครับ สายที่ 5 เปรียบเทียบกับสายกีตาร์เลยนะครับ สายที่ 4 สายที่ 3 สายที่ 2 แล้วก็สายที่ 1อันนี้ก็คือเส้นที่เปรียบเทียบกับสายของกีตาร์นะครับ คราวนี้ตำแหน่งที่กดก็คือตัวเลขที่มันอยู่ในสายต่างๆ นั่นเอง ในห้องที่1นะครับทำนองมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อให้คุ้นชินกับทำนองก่อนนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือในห้องแรกที่ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่าง สังเกตนะครับว่าตำแหน่งที่กดที่เป็นเลข 2 ก็คือให้เรานิ้วมือซ้ายไปกดในเฟรตที่ 2 ในสายที่กำหนดด้วยนะครับ ก็คือตัวเลขที่เป็นเลข 2 ในจังหวะที่1เนี่ยมันทับสายที่ 2 อยู่ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีทับสายที่ 1 ในสัดส่วนที่นับอ่ะ เห็นไหมครับ เอาละครับ เมื่อเราฝึกนับสัดส่วนจังหวะแล้วนะครับ ในแท็บมันก็จะมีสัญลักษณ์ภาพที่เป็นสัดส่วนจังหวะเรียกว่าหางของตัวโน้ตนั่นเอง เพื่อให้เราได้มีความเข้าใจสัดส่วนที่เราจะต้องเล่น ในตำแหน่งที่เล่นนี้ มันก็จะช่วยให้เรารู้ว่าในสัดส่วนจังหวะนี้เราควรที่จะเล่นสายไหนดีดเส้นไหน เอาละครับ step ที่ 2 ก็คือกำหนดนิ้วมือซ้ายในการกด ในส่วนนี้เราจะต้องกำหนดให้ชัดเจนด้วยว่าในตำแหน่งของเฟสที่2เนี่ยเราควรที่จะใช้นิ้วอะไรกดเพื่อให้ โน้ตถัดไปเราสามารถควบคุมการเล่นได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไหลลื่น ก็คือผมได้ออกแบบสัญลักษณ์ภาพแทนนิ้วต่างๆ ก็คือจุดสีเขียวนั่นเอง จุดสีเขียวจะแทนนิ้วชี้ สีเหลืองแทนนิ้วกลาง สีแดงแทนนิ้วนางก็สีน้ำเงินจะแทนนิ้วก้อยนะครับ ในจังหวะที่ 1 ผมใส่จุดสีเขียวไว้ เพื่อให้เราได้สังเกตเห็นว่าจังหวะที่1เนี่ยเฟสที่ 2 เราจะใช้นิ้วชี้กำหนดนิ้วชี้ในการกด แล้วก็เล่นไปในจังหวะที่ 1 เห็นไหมครับ คราวนี้ใน step ที่ 3 ก็คือกำหนดวิธีการดีดด้วยนะครับในจังหวะต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการดีดที่เป็นธรรมชาติที่สุดของมันก็คือในจังหวะที่ 1 มันก็จะคล้ายกับการตบมือลงไปแล้วก็ดีดลงนะครับสัดส่วนที่นับ e ให้เราดีดขึ้น สัดส่วนที่นับ and ให้เราดีดลง แล้วก็สัดส่วนที่นับ a ให้เราดีดขึ้น ยกเว้นว่าจังหวะของตัวโน้ตที่กำหนดให้เล่นมันจะเป็นเขบ็ต1ชั้นก็คือ 2 สัดส่วนใน 1 จังหวะ ก็คือ one and two แบบนี้ถ้าเป็นสัดส่วนที่เป็น 2 สัดส่วนใน 1 จังหวะ เราก็จะมีวิธีการกำหนดการดีดที่เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งก็คือ จังหวะที่นับ 1 ดีดลง จังหวะที่นับ and ดีดขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น 4 สัดส่วนให้เรามองภาพให้ออกไปเลยว่า การดีดลงขึ้นมันจะสลับกันในสัดส่วนแต่ละสัดส่วนจังหวะนั่นเอง ให้สังเกตไปด้วยนะครับที่ผมใส่ภาพสัญลักษณ์คว่ำลง แล้วก็หงายขึ้นที่คล้ายกับตัว V ก็คือกำหนดให้เห็นเลยว่าเราจะต้องฝึกดีดลง แล้วก็ดีดขึ้นในสัดส่วนนั้นๆ แล้วก็เอาวิธีการฝึกของห้องแรกเนี่ยไปใช้กับห้องที่ 2 เพลงนี้สัดส่วนจังหวะมันจะคล้ายๆกันเป็นโมทีฟนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปปรับใช้ต่อยอดการฝึกด้วยตัวเองได้อีกต่อไปถ้าเราเข้าใจในห้องแรกที่ผมแนะนำแล้วนะครับ เอาละครับ ตั้งแต่ต้นคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ปรับพื้นฐานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นอยู่กับผู้ฝึกแล้วนะครับ ว่าจะเอาทั้ง 6 วิธีปรับพื้นฐานนี้ ไปฝึกสร้างทักษะเพื่อให้เรามีพื้นฐานที่เป็นเบื้องต้น แล้วก็เอามาฝึกทักษะการเล่นโซโล่ในท่อนนี้กันต่อไปนะครับเอาละครับผมคราวนี้ผมจะสอนแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนได้ปรับพื้นฐานแล้วก็มีพื้นฐานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ให้มาดูห้องแรกนะครับ ห้องแรกเนี่ยในจังหวะที่ 1 ให้ดูที่สัดส่วนจังหวะก่อน มันจะเป็น one and a เห็นไหมครับ มันตัด e ออกไปนะครับ มันจะมีจังหวะตบแล้วก็จังหวะยก 2 สัดส่วน ตำแหน่งที่กำหนดให้เล่นก็คือจังหวะที่1เนี่ยกดเฟลตที่ 2 ด้วยนิ้วชี้ดีดลงนะครับ one จังหวะยกให้ดีดลง จังหวะ and ให้ดีดลงนะครับ แล้วก็ ย้ายนิ้วกลางไปกดสายที่ 1 เฟรตที่ 2 แล้วก็ดีดขึ้น แล้วก็จังหวะที่ 2 ดีดลงเป็นสายเปล่า เอาละครับ คราวนี้ให้เรานำเอาจังหวะที่ 1 กับจังหวะที่ 2 มาเล่นเชื่อมต่อกันเป็น one and a two แบบนี้นะครับ ลองเล่นตามดูนะครับ กดหยุด stop video ฝึกเล่นตามในส่วนนี้ให้เข้าใจ คราวนี้มาดูจังหวะที่ 2 นะครับ จังหวะที่ 2 ไปหาจังหวะที่ 3 ผมจะสอนเป็น step by step ไปทีละจังหวะนะครับ จังหวะที่ 2 ดีดสายเปล่าสายเส้นที่ 1 ดีดลงนะครับ แล้วก็ดีดลงในสายที่ 1 เช่นเดียวกันในสัดส่วนที่นับ and ที่เป็นจังหวะยก เห็นไหมครับว่าผมขยับกีตาร์ขึ้นมาให้สังเกตด้วยว่ามันจะเป็นจังหวะยกนะครับ แล้วก็ กดนิ้วกลางไปในสัดส่วน a เฟรตที่ 2 สายที่ 1 คล้ายๆกับจังหวะที่ 1 เลยนะครับ แล้วก็มาลงที่จังหวะที่ 3 ด้วยนิ้วชี้ที่เรากดที่เฟรตที่ 2 นะครับ กดหยุด stop วิดีโอนะครับพอเราเข้าใจในตำแหน่งกดที่เล่นที่ดีดในสัดส่วนจังหวะนั้นแล้ว ให้เอาจังหวะที่ 1 2 3 มาเล่นรวมกันเป็น one and a two and a three แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ การเล่นสำเนียงพิณในเพลงนี้นะครับ ให้สังเกตตรงที่ภาพสัญลักษณ์ตัวโน้ตนะครับ ผมจะใส่ไฟกระพริบให้ดูนะครับ มันจะเป็นเขบ็ต2ชั้น เท่ากับเขบ็ต1ชั้นในจังหวะตบ แล้วก็เขบ็ต2ชั้นในจังหวะยก ก็คือให้ปรับจังหวะตามนี้นะครับ ก็คือให้เป็นจังหวะสวิงนั่นเอง มันจะมีเลข 3 ก็คือให้เราเล่นคล้ายๆกับเป็นสวิงแบบ 3 พยางค์นะครับ ตรงนี้ใครยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่าง ปกติแล้วเราเล่นจังหวะที่ 1 ไปหา 2 เป็นแบบนี้ one and a two ใช่ไหมครับ ลง ลง ขึ้น ลง ความแตกต่างของการเพิ่มสัญลักษณ์ตรงนี้เข้ามาเพื่อให้เป็นสวิง ก็คือมันจะมีการเล่นจังหวะยกให้มันช้ากว่าปกตินิดนึง ก็คือปกติเราเล่น one and a จังหวะที่เรานับ a เนี่ย and a ให้เราเปลี่ยนเป็น and a one เห็นไหมครับ เปรียบเทียบกันใหม่นะครับ ถ้าเล่นแบบธรรมดามันจะเป็นแบบนี้ที่ไม่ใช่สำเนียงพิณนะครับ เป็น one and a two ถ้าเล่นเป็นสำเนียงพิณ จังหวะมันจะเป็นสวิงแบบนี้ one and a two เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมเล่นเป็นภาพรวมให้สังเกตก่อนนะครับ ต่อไปในจังหวะที่ 3 กับจังหวะที่ 4 ในตำแหน่งที่กำหนดก็คือเฟรตที่ 2 จังหวะที่ 3 สายที่ 2 นะครับ จังหวะ e ดีดสายเปล่าดีดขึ้น จังหวะ and ดีดลงนะครับ สายเปล่าเส้นที่ 2 แล้วก็สัดส่วนที่นับอะให้เราเปลี่ยนมาเป็นนิ้วกลางกดสายที่ 2 เฟรตที่ 2 เพื่อให้เราเชื่อมต่อการเล่นในจังหวะที่ 4 เป็นแบบนี้ four e นะครับ จังหวะที่ 4 มันก็จะมีเทคนิคที่เรียกว่า hammer on ในจังหวะที่ 4 เราจะดีดก่อน สัดส่วนที่นับ e ให้ใช้นิ้วนางเนี่ยเคาะลงไปให้เกิดเสียงโดยที่มือขวาไม่ต้องดีดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะดีดลงทีเดียวในจังหวะที่ 4 แล้วก็เคาะลงไปเป็นเทคนิค hammer on แล้วก็ดีดสายที่ 1 ลง แล้วก็ดีดสายที่ 2 ขึ้นแบบนี้เป็นสายเปล่านะครับ ในสัดส่วนของมันก็คือ and กับ a จังหวะที่ 4 เล่นแบบนี้ four e and a แล้วก็ one จังหวะห้องที่ 2 นะครับ มันจะเล่นเป็น motif ก็คือ copy ห้องที่ 1 เล่นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสัดส่วนอะจังหวะที่ 4 ที่มีโน้ตแตกต่างกันกับห้องแรกแค่นั้น เอาละครับ พอเราเข้าใจวิธีฝึกแล้วนะครับ ลองเอามาฝึกเล่นให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ one and a two and a three e and a four e and a one เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งแบบไม่นับจังหวะ ห้องที่ 2 ก็เล่นเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าสัดส่วนที่นับอ่ะมันก็จะเปลี่ยนโน้ตนิดหนึ่งเพื่อให้เป็นสำเนียงของการส่งไปหาห้องที่ 3 ของคอร์ด D major มันก็จะเปลี่ยนทำนองไปใหม่นะครับ คราวนี้จากที่ผมอธิบายวิธีการฝึกแบบละเอียดของห้องที่ 1 กับห้องที่ 2 ให้แล้วนะครับให้กดหยุด stop วิดีโอในตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็นำเอาไปฝึกฝนสร้างทักษะด้วยหลักการวิธีฝึกนะครับ คราวนี้ในห้องที่ 3 4 เป็นของชุดคอร์ด D major 7 นะครับทำนองมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ เราจะเล่นเป็น position ที่เป็นเสียงสูงในรูปแบบที่ผมทำ cover ไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วในต้นฉบับเนี่ยก็จะเล่นในตำแหน่งของเสียงสูงไปเลย แต่ที่ผมนำเอามา cover เพื่อให้เราได้ฝึกทักษะ แล้วก็ได้นำเอาวิธีการเล่นเพลงนี้มาฝึกใช้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในห้องที่3มันก็จะมีเทคนิคในจังหวะที่ 1 เล่นเป็น hammer on นะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีเลข 0 มาก่อนเลข 2 แล้วก็เลข 2 มันจะลงในจังหวะที่ 1 จริงๆแล้วให้เราเข้าใจแบบนี้ว่าในจังหวะตบที่ 1 เนี่ย มันเป็นเสียงแบบนี้นะครับ คราวนี้เราใส่เทคนิคเข้าไป เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตบลงเนี่ยให้เราดีดสายเปล่าก่อนแบบนี้นะครับ มันก็จะได้สำเนียงที่เป็น hammer on นะครับ จังหวะ and ก็ที่เป็นจังหวะยกขึ้น เราก็ดีดลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดีดขึ้นในเฟรตที่ 5 กดด้วยนิ้วก้อย นะครับ แล้วก็จังหวะที่ 2 ให้กำหนดเอานิ้วกลางเนี่ยมาเล่นแทนนะครับในสายที่ 1 เฟรตที่ 2 เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในจังหวะที่นับ e and a เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่กำหนดลองอ่านกันดูนะครับ จังหวะที่ 3 ก็เหมือนกัน three and a four e and a เห็นไหมครับ เริ่มง่ายแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราเล่นจังหวะที่ 1 กับจังหวะที่ 2 ได้แล้ว จังหวะที่ 3 4 ก็จะเล่นได้เลย แล้วก็สังเกตความแตกต่างของตำแหน่งที่เล่นนะครับ ในจังหวะที่3เนี่ยสัดส่วน and มันจะต่างกับจังหวะที่ 1 ตรงที่ปล่อยให้เป็นสายเปล่านั่นเอง แล้วก็ห้องถัดไปนะครับ ในจังหวะที่ 2 กับจังหวะที่ 4 ก็จะปรับให้แตกต่างกันนิดหนึ่ง จังหวะที่ 1 เล่นแบบนี้ one and a two and a three เห็นไหมครับว่าจังหวะที่2เนี่ยเล่นเป็น two and a แล้วก็จังหวะที่ 3 เป็น three and a อันนี้เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ไปจังหวะที่ 4 เป็น four e and จังหวะที่ 3 กับจังหวะที่ 4 เล่นรวมกันเป็นแบบนี้ three and a four e and แล้วก็ไปใน position ของเฟสที่ 14 นะครับ ในห้องที่ 5 เอาละครับสำหรับ part step นี้นะครับ ผมก็จะสอนไว้แค่ 4 ห้องแรกก่อนนะครับ เพื่อให้เราได้เอาวิธีการฝึกจากชุดฝึกนี้ ไปใช้ฝึกเล่นให้ได้เป็นทำนองก็ให้ได้เป็นทักษะพื้นฐานก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะทำอีก part หนึ่งเพื่อให้เอาทักษะตรงนี้ไปต่อยอดกับอีก part หนึ่งแล้วก็อีก part หนึ่งผมก็จะสอนแบบกระชับแล้วก็รวบรัดให้ได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะเน้นในการปรับพื้นฐานให้ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝึกตามกันจนจบสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ฝึกได้แล้วยังไงก็ติดตามไปฝึกต่อใน part step ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ